สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน วันนี้ลุงเหิมป้าเทา Channel นะคะพามาชมตรงนี้จะเป็นสกายวอล์กนะคะ ออกมาจากตึกนวมินทร์ก็จะเห็นตึก ศูนย์หัวใจสมเด็จพระบรมราชินีนาถนะคะ อันนี้ตึกนี้จะเป็นตึกรังสีทั้งหมดเลยศูนย์หัวใจอะค่ะ มีเวชนิวเคลียร์อะไรเงี้ยรังสีทั้งตึกเลยค่ะทุกคน เกี่ยวก็จะกลืนแร่หรือฉายแสงตรงนี้หมดเลยค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ ป้าเทาออกมาจากตึกนวมินทร์นะคะ ตรงข้าม ก็เลยถ่ายให้ดู จะเดินไปสกายวอล์กนะคะทุกคน เดินตรงนี้ ข้างล่างก็มีทางเดินนะคะ แต่ว่าถ้าข้างบนนี่จะไม่ค่อยมีรถมีอะไร ถ้าเรารีบหรือช่วงพักเบรกนะคะป้ามาเดินตรงนี้ค่ะทุกคน มารับชมกันนะคะ อันนี้ตึกภายในโรงพยาบาลศิริราชนะคะ ทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจสองเถาฟอเฮด YouTube ค่ะ ขอบคุณค่ะ